กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจและก็ช่องยายไผไหผีค่ะพี่น้องขาคุณผู้ฟังทุกท่านขาวันนี้เรามีกระแสดราม่าหนักมากครับพี่น้องขามาจากค่ายยักษ์ใหญ่นะครับพี่น้องขานั่นก็คือค่ายไหทองคำกับศิลปินยูกิเพ็ญผกานะครับพี่น้องขามีกระแสดราม่าจาก F C กระแสดราม่าหนักมากพี่น้อง เออ โดยที่อาจารย์ประจักษ์ใจ โดยที่อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับพี่น้องขาได้ออกมาโพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเอง โดยใช้แฮชแท็กว่า ยู เค นะคะ นั่นก็คือน้องยูกิกับน้องการนะคะ พี่น้องขาเพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้ว่า คือสิบ่เป็นตา ไปต่อเนาะแม่แม่เพิ่นบ่อยากให้ฟินบ่อยากให้เป็นบทกุกกิก คงต่างคนต่างร้องเพลง มีคิวย่ามใดจังพอกัน ดีบ่นอ เออ อาจารย์ประจักษ์ชัยได้ออกมาโพสต์อย่างนี้นะครับพี่น้องขาก็เนื่องจากว่ามีกระแสดราม่าจาก F C แม่แม่ของน้องยูกิเพ็ญผกานะครับพี่น้องขาหาว่าน้องยัง เล็ก เออ หาว่าน้องยังอายุเพียงเท่านี้ยังไม่อยากให้ มีดราม่ากุ๊กกิ๊กแบบแฟนอะไรอย่างนี้นะครับพี่น้องขาแต่ F C นะคะถ้าคิดอย่างนี้จงใช้สติดีๆนะครับพี่น้องขาและยังมาโพสต์ต่อรัวๆอีกนะคะว่ายูอาจารย์ประจักษ์ชัยได้ออกมาโพสต์ไว้อีกนะคะว่ายูกิกับการเจอกันแค่สามงานมือก็ยังบ่ท่านได้จับให้เกียรติน้องตลอด งานละครงานหนัง งานพรีเซนเตอร์ คอนเสิร์ตครูอีกมากมายรออยู่เพราะมีคนจ้าง แล้วจะให้เราวางงานต่อไปยังไง ถ้าว่าน้องยังเด็กไม่ควรเล่นบท พระนางไม่ควรจับคู่จิ้น เราเข้าใจในความรักลูกๆจากแม่ๆ บ้านนั้นบ้านนี้ ผมไม่กล้าคิดต่อยอดอะไรอีกเลย ตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง ก็เป็นการสร้างความหนักใจให้กับต้นสังกัดอย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับพี่น้องขาเออก็อาจารย์โดนกดดันกดดันมาอย่างนี้นะครับพี่น้องขาจาก F C บางส่วนนะคะเพราะว่าเท่าที่ยายไปไล่ดูคอมเมนต์แล้วนะครับพี่น้องขา เสียงส่วนมากก็ยังให้กำลังใจอาจารย์ประจักษ์ชัยและพร้อมจะต่อยอดให้กับมีคอนเสิร์ต ยู เค เหมือนเดิมน้องยูกิกับน้องการเหมือนเดิมนะครับพี่น้องขาและ จริงๆแล้วนะรู้ว่าน้องอายุเพียงเท่านี้ก็จริงนะครับพี่น้องขาแต่การไปงานคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเออมีพอมีแม่น้องยูกิไปนำและเรื่องดราม่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับพี่น้องขาเรื่องกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะจริงๆแล้วนะถ้าน้องไม่มีงานนะพี่น้อง น้องถ้าน้องไม่มีงานน้องก็ไม่มีเงินเพราะทุกอย่างงานคู่กับเงินและมาทำให้ต้นสังกัด ไขว้เขวอย่างนี้ผลกระทบโดยตรงก็จะเกิดขึ้นกับน้องยูกินะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเป็น F C ก็ควรจะตั้งสติดีๆไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับพี่น้องขาหลากหลายคนนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะเออแล้วก็มี คนหนึ่งมา มาเม้นแรงเหมือนกันค่ะเม้นแรงเหมือนกันค่ะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเลยนะคะว่าแล้วแต่ค่ะถ้าอาจารย์อ่อนไหวกับคนสิบคนแล้วเทคนเป็นพันเป็นร้อยหนูก็จะเลิกติดตามอาจารย์เหมือนกันไม่มีจุดยืนเบื่อเบื่อเบื่อ แค่ใช้คำว่าคู่ฟิน พี่น้องร้องเพลงทุกอย่างก็ซอฟลงและจบอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์อาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับพี่น้องขาหลากหลายคนค่ะที่ให้กำลังใจนะคะเอออย่างคนนี้บอกว่าต่อยอดเลยค่ะอาจารย์เรื่องดราม่า เออเรื่องดราม่าคนไม่หวังดีแม่แม่ขอสนับสนุนอาจารย์ทำต่อรอชมผลงานอยู่นะคะพลังเงียบก็เยอะนะคะอาจารย์รอชมผลงานน้องทั้งคู่เอออยู่ อยู่ยากอยู่ค่ะอย่าถอยเดินหน้าต่อไปสู้ๆนะอาจารย์น้องยูกิเจอมามากกว่านี้เออยังก้าวผ่านได้เลยสู้ๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้เดินหน้าต่อไป เออและก็มีอีกเสียงนะคะรอชมผลงานของทั้งคู่เออลูกสาวของแม่ เก่งและเข้มแข็งตลอดมาแค่นี้เออ ไปได้สบายอยู่แล้วนะครับพี่น้องขาหลากหลายหลากหลายคอมเมนต์เออและยังมีคอมเมนต์นี้คอมเมนต์นี้โอเคนะคะเออ ทำไมแม่แม่เออทำไมแม่แม่มาตีกรอบให้กับการทำงานของอีลาบราบรื่นนอนี่สิพิพ้นอีสานบ้านเฮา ใสวาหักคือมาโพดเห็นแก่โต เออคือมาโพดเห็นแก่โตแท้ลูกหลานสิได้ทำมาหากินบอสิมาแค่แต่ความรู้สึกของแม่บอเข้าใจการทำงานของลูกแบบนี้ มานาย มานายแท้เห็นแก่โตหลายก็ได้ปล่อยให้ลูกหลานเขาทำมาหากินแบบสบายใจแน่ เออโอกาสมันบ่ได้มีบ่อยโอกาสบ่ได้มีให้บ่อยเด้อสิมาล่ออีหยังลาอีหลาหูจักความกว่าผู้ใหญ่บางคนอีกปล่อยว่าง ปล่อยว่างจ้ารอชมผลงานทั้งคู่นะคะพี่น้องขาเออหลากหลายส่วนทางด้านบ้านฮักยูกินะครับพี่น้องขาก็ออกมาโพสต์ไว้อีกเหมือนกันนะคะว่า รักหรือรัดเออคำนี้ใช้ดีมากเลยนะรักหรือรัดนะครับพี่น้องขารักหรือรัด ถามใจตัวเอง ถามใจตัวเองดูเราเป็น F C ไม่ควรก้าวล้ำเส้นการทำงานอย่าทำให้คนอื่นอึดอัดสิคะต่อไปใครจะอยากร่วมงานกับน้องถ้าคุณยังทำตัวเป็น F C แบบนี้เรา F C U เราต้องเป็น F C คุณภาพสิคะอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆค่ายเขามองความเหมาะสมเขาวางภาพลักษณ์ของคุณยูให้ดีอยู่แล้วค่ะอีกเรื่องนะคะคือครอบครัวและทีมงานก็อยู่กับน้องตลอดเพราะมันคือการทำงานแต่คุณกำลังทำตอนนี้คือทำให้น้องเสียงาน และคุณกำลังให้คนอื่นมองว่าน้องดูแล F C ไม่ได้ปล่อยให้ทำตัวประสาทกับศิลปินท่านอื่นเออรักหรือทำลายเอาดีๆนั่นเห็นบอพี่น้อง อืม จริงๆแหละเราก็ต้องจริงๆการทำงานมันก็ได้เงินนะครับพี่น้องขาเพราะว่าการร่วมงานก็ดีถ้าเป็น F C นะคะคิดดูดีๆนะคะ F C น้องยูก็เยอะ F C น้องการก็เยอะถ้าทั้งสองไปคอนเสิร์ตพร้อมกันก็ต้องโพสต์งานพร้อมกันก็เป็นการดีที่ทำให้ F C น้องการได้มาติดตามน้องยูและ F C น้องยูได้มาติดตามน้องการเพิ่ม F C เข้าไปอีกเป็นพลังบวกเรารักน้องเราต้องคิดให้เป็นพลังบวกสิคะเออคุณแม่แม่ขาออกจากกะลาโอ้ยหนูก็ไม่อยากว่าหรอกค่ะ <laughs> ย่ายแห่งดาคนบ่คอยเกงอยู่ใจเย็นๆเพราะน้องอยู่กว่าจะมาถึงจุดจุดนี้นะครับพี่น้องขาเรา F C รู้ดีเพราะน้อง ประกวดร้องเพลงตั้งแต่น้องตัวยังเล็กและตอนนี้โตเป็นสาวมายิ่งเป็นสาวสวยโอ้โหยิ่งใส่ชุดขาวทีใดขึ้นร้องเพลงยายคิดว่ามิสแกรนร้องเพลงครับพี่น้องขาเพราะน้องสง่างามเออและน้องมีต้นทุนเสียงที่มีคุณภาพเอออีหลาละม้วนมวนก็ยังว่าเออ และยังมีอีกไว้โพสต์หนึ่งนะครับพี่น้องขารักมากทำลายมากรักมาก รักมากไปเอาแต่ใจตัวเอง คนเสียตกอยู่ที่น้องความอึดอัดและทำงานลำบากก็คือน้อง อย่าทำตัวเป็น F C ประเอะอะอะไร ก็ไม่ได้ขัดขวางไปหมด เออ ค่ายเขารักษาภาพลักษณ์วางงานที่เหมาะสมให้กับน้องอยู่แล้ว โจมตีต้นสังกัดของน้องไม่ได้เป็นผลดีกับน้องเลย เออ ความรักที่พวกคุณแสดงตอนนี้คือการทำลาย คือการทำลายน้อง F C ที่มีส่วนสำคัญในการรักษาภาพลักษณ์ของศิลปิน มากทำตัวเองเป็น F C ประชด บ้าบอแบบนี้ผลเสียอยู่ที่น้องไม่ใช่พวกคุณนะคะ พี่น้องขายังไงก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับอาจารย์ประจักษ์ชัย และก็น้องยูกิเพ็ญผกาและก็น้องการด้วยก็แล้วกันนะคะ พี่น้องขาสู้ต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องที่รับฟังจนจบคลิปลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนลำรวยสุขุสุขคนกันแล้วกันโชคดีเป็นกันใส่มือนี้สวัสดีค่ะ